วันนี้เราอยู่กันในแมปบอส เอ้ยเดี๋ยวขอขอออกไปดูชื่อแมปกันด้วย
<laughs> Boat Line into a Better Life ชื่อยาวจัดด้านแมปพายเรือนั่นแหละในเกม
ไล
Roblox อืมแบบนี้เล่นยังไงบ้างครับนี่ โอ้โอ้พายเรืออย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
พาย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 
โอ้ยหนักหนักจังเพราะมีคนข้างหลังอยู่ด้วย
แล้วคนข้างหลังคือใครอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็มา
<laughs> บอกให้เขาลงไปดิ เขาไม่ยอมลงเหรอทำให้เรือคว่ำดิเขาได้ตกลงไป
เรือมันหนัก มันพายไปมันพายไม่ไปเลย
เงาแล้วจะทำไงอ่ะเขาก็โดดขึ้นเรือเราว่า ทำไงกันดีครับเนี่ย
เออ
reset ตัวละคร
โอเค
ต้องหนีต้องหนีเร็วๆอย่าให้คนกระโดดขึ้นเรือเราได้เมื่อกี้มีคนกระโดดขึ้นเรือเราไป ไปเร็ว ไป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 แง่ คันนี้แหละตะลุยด่าน ตะลุยด่านตะลุยด่านตืดอ้าวอีกแล้วอ่ะคนนี้เข้ามาอีกแล้วอ่ะ เขาแกล้งเราเปล่า
reset ใหม่อีกแล้ว
เขาเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติเนี่ย
คนต่างชาติ
เหรอเขาแกล้งเราเปล่า
ใช่
แล้วเราจะไปได้ไงอ่ะถ้างั้นอ่ะ
น่าสินะ
เฮ้ยบีมบีมบีมอย่าไปบีมไปเขาก็มาอีกนั่นนั่นเขาดักแล้วเขาดักได้ไงเอาแล้ว
ใช่
โอ้ยเขาตีกับคนอื่นแล้ว <laughs> ทำไงก็ได้เขาลงเรือเราไปเอ้าจัดการ
โอเคนะไม่จะพายตกแมป
เออพายพายให้ตกไปเลย สรุปคือคนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยพอ เจอคนนี้นี่ไปไหนไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยอ่ะ มาทุกคนช่วยกันเอาเขาออกไปที
โอเค
ดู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 
นึกอะไรออกละ
ทำไงทำไง เดินเหรอ
<laughs>
<laughs> เอาสรุปด้านนี้มันด้านพายเรือไม่เหรอ ด้านพายเรือไม่ใช่เหรอ เอาเดินเอาก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหาเรือเอาข้างหน้าไม่รู้จะมีเปล่า เอาไว้น้ำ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 โอ้ดูดูพอเราเดินมาเขาก็มาอีก เอาจมจม
โอเค
เขาดักรอบีมอยู่เขาอยู่ตรงนั้นแหละ
คราวนี้เรือแบบนั่งสองคน
อ่าโอเค เอาเขาไปด้วยไปเขาอยากมา
เรือแบบนั่งสองคน หรือว่าที่เขามาเพราะว่าเขาพายไม่ได้ค่ะพายไม่ไป
เขาน่าจะพายเป็นแต่เขาแบบแกล้งชอบแกล้งคนอื่นหรือเปล่า โอ้โหโหตอนนี้เรือเรือเรือสไลด์สไลด์ลง
อยู่บนแผ่นน้ำแข็ง
อ่าเจออุปสรรคเจออุปสรรค อ่าตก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  ตาย คุณบังคับดีๆสิ
มันบังคับยากมากเลยนะ
จริงเหรอ ไปพายไปเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่อยู่แล้วบีมไป บังคับยากใช่ป่ะ โอ้โหแล้วเราจะผ่านด่านได้ไหมเนี่ย เออคนนั้นไม่อยู่คนนี้อยากกระโดดนานๆอยู่ตรงนี้ <laughs> เขาอยู่ตรงนี้ เขามาแล้วเขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้ว <laughs> หนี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 เอา ไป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 เร็วไป อ่าระวังตกระวังตก สำเร็จสำเร็จสำเร็จ โอ้ยอย่าตกอย่าตกโหปาเชื่อแล้วว่าบังคับยาก ไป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 พายไป ส่งดิขึ้นแผ่นนี้ดิมันจะได้แบบพุ่งขึ้นไป
ไม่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 ต้องขึ้นแผ่นก็ได้ดูนี่
อ่าอ่าอ่าดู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  นี่ตกลงมันอยู่บนน้ำไหมเนี่ยอ้าตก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 
<laughs>
ครั้งที่สิบลองเนี่ย เรือคว่ำเนี่ย เออลองเปลี่ยนเรือดิ เรือลำไหนแบบบังคับง่ายที่สุดลองดูดิ ยากมากเลยอะ พอกันอะเรือลำเนี้ยบังคับยากพอกัน
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ไปครับทุกคน ยังไปได้อยู่ ชะลอหน่อย อู้ ยากมากเลยอ่ะ
ถ้าผ่านด้านไปได้นิ้วงิกก่อนอะ เพราะคลิกเมาส์เยอะ แค่ผ่านโค้งนี้ยังยากเลย เอ้ย ลุ้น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 เอ้ยได้แล้วได้แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันต้องไปช้าๆใช่ไหม เอาไม้พายจุ่มไว้ใช่ป่ะไม่ให้ไม่ให้เรือไหลใช่ไหม่
ใช
คุณไหลไปอีกแล้ว คุณไหลไปอีกแล้ว โอ้โหหวาดเสียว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  อืม รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เออเดินหน้าดิเดินหน้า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  อุ้ยยากอ่ะแบบนี้ไม่เหมาะกับคนหัวร้อน ที่เห็นเงียบๆไปไม่ใช่เลยนะ ทำสมาธิอยู่ ต้องตั้งใจพาย ดูดิดูคนที่เขาพายดิเขาพายเป็นไง เอ้ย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  อ้าวไหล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 เอาเกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้เขาพายยากอยู่ เขาไปแล้ว
เมื่อกี้น้องไม่เห็นเขาเรื่อง
เออไปฝั่งนี้ทำไมอ่ะมันงะมันมันมันเสียวมันจะตก อืม อยู่ตรงกลางไว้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 
วงสวิงในการพายมันไม่ได้
เหรอ ทำไงอ่ะมันจะไหลออกอีกแล้ว
โอ้โหดูเขาพายสิ
คนนั้นโหดจัด เออดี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  อยู่ตรงกลางอยู่กลางอยู่กลาง ไปเดินหน้าเดินหน้า เออนั่นแหละนั่นแหละไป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 อย่าอย่าเลียนเลียนริมริมริมไปแล้วริมไปแล้วริมไปแล้ว เออ เออ อุ้ยยากอ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน <laughs> ยากอ่ะ
โอเคจบคลิป
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ยากจัดไปไปไปซ้อมก่อนเดี๋ยวค่อยมาแคสใหม่